สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูกัณฐิกา วัชรกาฬ ในรายวิชานาฏศิลป์ไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องภาษาท่าทางด้านนาฏศิลป์ไทย แต่เอ๊ะมีใครทราบบ้างว่า ภาษาท่าทางด้านนาฏศิลป์ไทยคืออะไร ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกหากนักเรียนยังไม่ทราบแล้วก็ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go ก่อนอื่นนะคะมาทราบถึงความหมายของภาษาท่าค่ะ ภาษาท่ามีความสำคัญต่อการแสดงนาฏศิลป์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโขน ละคร ฟ้อน รำเนี่ย ผู้แสดงอย่างเราก็มีหน้าที่ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวให้ผู้ชมเกิดความเข้าใจใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเราจะถ่ายทอดได้อย่างไรคะ บนเวที ใช่แล้วค่ะ เราจะไม่พูดออกไปนะคะ แต่เราจะใช้ภาษากายหรือภาษาท่าที่เราร่ายรำนั่นเองค่ะ ผู้ชมจะสามารถเข้าใจเรื่องราวได้จากการ แสดงภาษาท่าของเรานั่นเองค่ะ แล้วภาษาท่านะคะ ก็คือการสื่อสารแทนคำพูดจากผู้แสดงไปสู่ผู้ชมนั่นเองค่ะ
ท่าตัวเรา มือขวาเท้าสะเอว มือซ้ายตั้งวงด้านหน้าแล้วม้วนจีบเข้าหาลำตัวเป็นจีบหงายระดับหน้าอก ท่านี้บังคับใช้มือซ้ายในการจีบเท่านั้น ท่าท่าน ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งเท้าสะเอว มืออีกข้างตั้งมือตะแคงระดับศีรษะ แยกออกจากลำตัวประมาณ 45 องศา ท่าเชิญ มือทั้งสองตั้งวงข้างเดียวกัน หมุนปลายมือออกนอกลำตัว ท่าโกรธ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจีบหงายระดับชายพก มืออีกข้างแนบฝ่ามือที่หลังหู แล้วถูครั้งสุดท้ายกระชากออก ท่าปฏิเสธ มือข้างใดข้างหนึ่งจีบส่งหลัง มืออีกข้างตั้งวง แล้วส่ายมือเล็กน้อยพร้อมกับส่ายหน้า ท่ารัก มือทั้งสองข้างไขว้มือแล้วตั้งวง จากนั้นม้วนมือให้ฝ่ามือแนบกับระดับอก ท่าเศร้า มือทั้งสองไขว้กัน กรีดปลายนิ้วตึง ใช้ฝ่ามือแนบลงบนหน้าตัก ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ท่าเกลียด มือข้างใดข้างหนึ่งจีบส่งหลัง มืออีกข้างชี้นิ้วชี้แล้วตวัดจากด้านข้างเข้ามาสู่ลำตัว